สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะ หลังจากคลิปที่แล้ว ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ไปหาหอยพี่น้อง <laughs> นี่ความสำเร็จของเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหอย แล้วเพิ่นก็อยากไปเล่นน้ำ เพิ่นไปหาหอยจนได้มา จนได้ต้มเด้พี่น้อง มาเบิ่งตี๋เล็กกินหอยกินจั่งใด บ่ได้ดูดเอาติเฒ่า
บ่
เฮ็ดเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เบิ่งติล่ะ บ่กล้ากินดอกเด้อ เป็นหยัง
ฮ้อน
อุ้ย คือให้มันเย็นก่อนซั่น
หอยเชอรี่ตัวนี้
มันมีตาบ่
มี
เอาตรงไหนออก
นี่
เดี๋ยวเด้อ ซูมเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง การกินหอยเชอรี่ โอ้
ตามันจะอยู่ซื่อนี่
อ๋อ
อยู่ใต้หนวด
ถ้าบ่เอาออกมันเป็นหยัง
กินไปปุ๊บก็ปากเดียว
อิ๊ว ข่อยก็กลืนน้ำลายนำเด้อพี่น้อง ตี
<laughs>
เคยเห็นแต่ตี๋เล็กกินมาม่า มื้อนี้มาเบิ่งตี๋เล็กกินหอย <laughs> ตี๋มันมีขี้บ่
มี
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาออกแล้วเนาะ
วุ้นบ่กินนำเด้พี่น้อง วุ้นนั่งเบิ่งซื่อๆ ถ้าหอยเชอรี่เราต้องเอาตาออกนะคะ
นี่ตามัน
นี่ตี๋เล็กแกะตา แต่วุ้นสิซูมให้เบิ่ง เทิงฮ้อนเทิงแกะพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย ออกไป ถ้าคนบ่ฮู้ก็บ่ฮู้คือว่าเนาะ
โอ้ หัวใหญ่
กระดาษทิชชู่ก็มี
กินหอยแรงดี กินจุดๆๆ แรงน้อยเด้อพี่น้องเด้อ กินหอยแรงดี
ป๊าด ตี๋ เขากลืนน้ำลายนำ แต่เขาบ่ได้อยาก ผีบ้าไปหาหอยได้กินเสยพี่น้อง ท่ากัดหอยแหม <laughs> ข่อยน้ำลายแตกพี่น้อง เพิ่นน่ะ ทาเอาลิ้นเกาะหอยแหมพี่น้อง เฮ็ด เอาหาหัวใหญ่ๆ แล้วเอาลิ้นตวัดหอยเบิ่งเฮ็ดจั่งใด จักแม่นหยัง เอฟซีสิฟ้อยเจ้าบัดนี้ละเด้อ ของบ่คือเนาะ เอฟซี บัดหอยกินแท้ๆ น่ะนะ ลิ้นมันคือดีแท้ติพี่น้อง แต่กินหอยนี่ต้องเอาตาออกเด้อพี่น้อง คันบ่เอาตาออกมันสิเป็นจั่งใด
ปากเบี้ยว
มันสิเป็นจั่งใด <laughs> โอ๊ย ดีแหม จะแม่นเฮ็ดเป็นตัวถีบตัวแดน มันแม่นอีหลีติ
ดี
มันกินแต่แซ่บอีหลีเด้ พุ้นน่ะ อันเฮานั่งเบิ่งเฮากลืนน้ำลายนำเนาะ
ไผหิวกะไปหางมหอยเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าไผได้เบิ่งเป็นตอนๆ เป็นฉากๆ ก็สิเข้าใจเลยว่าลาวไปหาหอยอีหลี บุญก็บ่คิดเด้ว่าลาวสิไปหาจนได้ต้มปานนี้ ว่าแต่ลาวไปเฮ็ดเล่น ไปเล่นอันจอกซื่อๆ ไปเล่นแหนซื่อๆ ได้มาต้มกินเสย แซ่บพร้อมนะ เอฟซีกลืนน้ำลาย เอฟซีก็สิไปหาหอยเด้อบัดนี้ คิดว่า ไปหาไสล่ะบัดนี้พี่น้อง หอย ถ้าอยู่บ้านนอกมันก็หาได้กินอยู่แล้ว แต่คันอยู่ในเมืองก็บ่ได้กินแล้ว
อยู่ได้ก็ย้อนหอยนี่แหละพี่น้อง
<laughs> หอยมีประโยชน์บ่
มีประโยชน์ กินหอยแรงดี กินหมี่แรงน้อยพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง ตี๋เจ้าของกินมักย่องคือกินอีหลี
กินอีหลี
แต่ว่าตี๋เล็กกินอะไรก็อร่อย เบิ่งว่าพี่น้อง แจ่ว แจ่วอีหยัง แจ่วใส่อัน
น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกผง ผงชูรส บักนาว ข้าวคั่ว ส้มๆ จักหน่อย
แซ่บเสย
คำใหญ่ๆ มึงน่ะ คำใหญ่ๆ
ผักบัดนี้ เป็นตาเป็นรีวิว เฮ็ดรีวิวกินได้บ่พี่น้อง สงสัยอุ่นสิได้เปลี่ยนแนวล่ะค่ะ อยู่บ้านต้องหาแต่แนวกินมาให้ลาวเฮ็ด ก็ให้ลาวกินให้เบิ่ง แต่ว่าตี๋เล็กกินหยังก็เป็นตาแซ่บอีหลีเด้ กินหยังก็สามแซ่บเบิด ยามลาวหยำลาวหยังแข้วลาวดังปึดปึดปึด คือจั่งเฮานั่งเบิ่งเฮากลืนน้ำลายจน แต่ว่าบ่ได้อยาก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ยาวไม่สั้น กำลังดี เบิ่งไปกลืนน้ำลายไป คันผู้ใดบ่กลืนน้ำลายคลิปนี้ให้เตะมา มาเตะปากเลยมา นอกจากคนบ่ฮักเฮาอีหลีดอกว่า บักผากจะมาเฮ็ดหยังให้เบิ่ง
อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวพาพี่น้องไป
สิเอาสันอยู่ต่อ
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
ตี๋เล็กว่าให้อยู่ต่อ เป็นหยัง
ฮ้อน
โอ้ย อีหยังคือตาหลาย มันมีจักตาเดี๋ยวนี้
ต้องหันขี้มัน
ติ มีขี้อีก ป๊าด เอาเป็นคือต้องดูด คลิปนี้ข้อยก็สิลงค่ำๆ พุ้นละเด้อพี่น้อง <laughs> FC ก็สิปล่อยเด้อบาดนี้ วุ้นเส้นคือเฮ็ดจั่งซี้ คือฆ่ากันทางอ้อม ตาย <laughs> กินแล้วแซ่บอีหลีเด้
สุดยอดเลย
วุ้นนี่นะ วุ้นทาย วุ้นนั่งกลืนน้ำลายเด้ แต่วุ้นบ่ได้อยาก เงือดหลาย ต้องไปอยู่กับเจ๊โบ เจ้ากินแซ่บปานนี้ เห็นเจ๊โบกินกันเนี่ย กรุบกรุบ น้อยๆ ก็มีตาติ ถุงเก็บเปลือกหอยพี่น้อง ขี้มันติ
แม่น
สมอยากติเนาะ สมอยากบ่
สมอยาก ปีหนึ่งกินโดนๆ เทื่อ ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง
เอาลิ้นตวัดหอยเบิ่ง <laughs> เอาลิ้นตวัดหอย <laughs> เอฟซี ลิ้นลาวตวัดหอยดีๆ เด้ บ่ได้ตวัดแต่หอยอย่างอื่น ลาวก็ตวัดเฮ็ดดีๆ ลิ้นลาวน้อยๆ นั่งเอาหำแหน่เด้อพ่อใหญ่เด้อ หำออกมานำบักหอยเด้ <laughs> ได้หัวอีกแล้ว เขานึกว่าแต่เจ้าของได้น้อยๆ บ่แม่นน้อยๆ เลยเด้นี่ บัดตอนต้มคือในหม้อคือน้อยๆ หนึ่ง
จักแล้ว กินเบิดแล้วไปเก็บอีก
หวี ยังมีการไปเก็บอีกอยู่
นี่ตัวผู้นี่
มันเป็นจั่งใด
นี่กระดอมัน
กระดอ เดี๋ยวอย่าฟ้าว <laughs> เดี๋ยว ใส่กระดอ
นี่ล่ะ
กระดอหอยนะ
เออ
อุ๊ย พี่น้อง เกิดมาข้อยกำลังเคยเห็นกระดอหอย เอฟซีเคยเห็นบ่ มันคือกระดอน้อย <laughs> ใส่กระดอคนกินเด้
นี่
<laughs> โอ้ ตี๋เขากำลังฮู้เด้อ มีหอยตัวผู้ตัวแม่ เอฟซี วุ้นกำลังฮู้เด้นี่ว่าหอยมันมีตัวผู้ตัวแม่ มีกระดงกระดอ กระดอนี่คือหำหอยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเอฟซีภาคกลางไม่รู้อะไรคือกระดอ แซ่บเสย อันนี้ตัวผู้ตัวแม่นี่
มีกระดออยู่นี่
ใส่กระดอใหญ่บ่
นี่ไง
ใส่ <laughs> จังไรพากันนะคะ มาเปิดกระดอหอยให้เฮาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง โอ้ ตายตาย โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็ได้เห็นกระดอหอยแล้วเนาะ กระดอนี่คือหำหอยนะ <laughs> บอกไปทั่วทีปทั่วแดนจังหลีจังไรเด้อ คลิปนี้ก็สาระบ่มีค่ะ ตี๋เล็กไปหาหอยสมกับเพิ่นอยาก เพิ่นเลยมา ได้มารีวิวตอนลาวกินให้เบิ่งเนาะ หลายๆ คนก็สิกลืนน้ำลายนำหั้นล่ะ แต่คนถ่ายก็กลืนน้ำลายแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าหังบ่ได้อยากพี่น้อง ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ วุ้นเส้นสายมัน บ๊ายบายค่ะ
คึกแล้ว คึก
เมาหอยติ
บ่ คึกหอย
โอ้ คึกหอย
อยากกินอีกหอยหนึ่งบัดนี้มัน